ในเวเนซุเอลาเนี่ยมันยังมีแหล่งแร่ rare earth เพิ่งค้นพบ แล้วก็เวเนซุเอลาน้ำมัน reserve นี่มหาศาลเลยนะ
ที่หนึ่งของโลก
ที่หนึ่งของโลกอ่ะจะปล่อยไปได้ยังไง แล้วจีนตอนนี้มันไปสร้างท่าเรือที่เปรู แถมมันยังสร้างทางรถไฟเชื่อมทวีปอเมริกาตัดผ่าอย่างนี้เลยอ่ะคิดถึงเรื่องนี้เมื่อไหร่ก็ต้องนอนไม่หลับอ่ะเอางี้ดีกว่า เทียบกรณียูเครนยุโรปสนับสนุนยูเครนเนี่ยชายแดนติดกัน แต่จีนรัสเซียจะสนับสนุนเวเนซุเอลาเนี่ยมันก็ฝืดนิดนึง วิธีการจะยึดเนี่ยไม่ให้ยกทหารไปยึดต้องสร้างความชอบธรรมก่อน ก็หนังม้วนเดิมผู้อำนวยการสร้างคนเดิมเปลี่ยนประเทศอเมริกามันจะมีหน่วยงานรับรวมรัฐบาลเนี่ย
อืม
เขาชำนาญอยู่แล้ว เปลี่ยนสคริปต์นิดหน่อยใช้โครงร่างเดิม
อืม มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้กัปตันวิเคราะห์ก็คือว่าเวเนซุเอลาตอนนี้สถานการณ์มันมียิวอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าผมไม่ทราบนะ แต่ว่ามันมีน้ำมันอยู่เบื้องหลังแน่
เอาน้ำมันนี่แน่นอน
คือ
คืออย่างนี้ยิวมันก็มีหลายสาย
เออ
จอร์จโซลอสนี่ก็ยิวถูกไหม
เออ
อ่าแต่จอร์จโซลอสกับไอ้แก๊งไอ้ไซออนิสต์นี่ก็ไม่ถูกกันนะ
เอาเหรอ
เออ
เอาไปคนละเรื่องเหรอ
คนละคนละฝั่งนะเออ
อ๋อ
ไม่ถูกกันนะเออมัน
เหรอ
ไอเพกหรืออิสราเอลนี่เขาฉลาด
ครับ
อย่างที่ professor เจฟฟรีย์ซักพูดอะ บอกว่านโยบายของ นโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลาง คือนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลอิสราเอล คือหมายความว่า ไอแพค ล็อบบี้ คอนเกรส
ครับ
บอกว่า คุณ นโยบายตะวันออกกลางของ สหรัฐอเมริกาต้องได้รับความเห็นชอบหรือว่าต้องสนับสนุนอิสราเอล
ครับ
นะแต่ว่าที่อื่น เขาอาจจะไม่แตะ
อืม
อ่าใช่ไหม
อืม
มันก็จะทำให้รู้สึกว่า Senator หรือ Representative นะผู้แทนของสหรัฐเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าโดนอิสราเอลมาควบคุม
อืม ครับ
ถ้าควบคุมถึงขนาดว่านโยบายทั้งหมดของสหรัฐอเมริกาต้องฟังอิสราเอลหมดมันอาจจะมีความรู้สึกเฮ้ย
อืม
เฮ้ยอะไรวะ
ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าบอกว่าเอาแค่ตะวันออกกลางนะ
อืมอืมอืม
ไอ้นี้ไอ้นี้รับได้
อืมใช่ใช่
ใช่ป่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาฉลาด
อืม ครับ
เขาฉลาดเพียงแต่ว่านโยบายด้านอื่นๆประเทศอื่นๆอเมริกาใต้เอยเอยรัสเซียเอยยุโรปเอยมันก็มียิวกลุ่มอื่นอย่างที่ผมบอกอ่ะมันก็ยังมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ไม่ถูกกับไอ้พวกนี้ เออคอยรันอยู่เบื้องหลัง ใช่ไหมไอ้กลุ่มค้าน้ำมัน
อืม
มันก็มี
อืม
แล้วพี่ดูประวัติศาสตร์เนี่ยก่อนมันจะมาถึงเวเนซุเอลาผมพูดไปตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อิหร่าน พระเจ้าซาให้สัมภาษณ์ไมค์วอลเลซ
ครับ
ใช่ไหม มาจากไหนซาขึ้นมาได้ยังไง
อืม
ก็เพราะว่าโมซาเดก ไปยึดสัมปทานของไอ้ British Oil
ครับ
ใช่ไหมอังกฤษก็ร้องให้อเมริกาช่วย
อืม
มันก็เอา ปฏิวัติแล้วเอาซาขึ้นมา
ครับ
ปฏิวัตินี่มันก็มีหน่วยมืออาชีพที่รับจ้างไอ้มีหน้าที่ล้มล้างรัฐบาลต่างประเทศอยู่ในประเทศอเมริกามันมีหน่วยงานอยู่หน่วยงานหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
ซึ่งเราก็รู้จักกันดีว่าชื่ออะไรนะอันนี้อันนี้คือเป็นมืออาชีพด้านเปลี่ยนรัฐบาล
ครับ
เนาะก็
ก็เลยจะมาทำการเปลี่ยนรัฐบาลที่เวเนซุเอลาด้วย
ถูก
เออ
ลิเบีย
เออ
อ่ะก็ยึดสัมปทาน
ลิเบียก็โดนไปแล้วโดนถล่มไปแล้ว
แล้วก็เอา เงินรายได้เนี่ย มาให้มาสร้างสวัสดิการไอ เรียนฟรีรักษาพยาบาลฟรีอะไรอย่างนี้ ลิเบียสมัยกัดดาฟีเนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆซาอุเนี่ย
อืม
คนลิเบียเนี่ยก็แบบชีวิตความเป็นอยู่ดีอะ
ครับ
เรียนหนังสือก็ไม่ต้องจ่ายตังเข้าโรงพยาบาลก็ฟรีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
โดน
ครับ
อิรัก
ครับ
ก็หนังม้วนเดียวกันถูกไหม
อืม
อ่าอิรักต่อมาแล้วเวเนซุเอลา
อืม
ก็ต้องค้าวความถึงฮูโกชาเวส
ครับ
อ่า
คล้ายๆกันนะ
เอ่อ Comandante ฮูโกชาเวส
เออ
โอ้โหฮูโกชาเวสนี่เขาเรียกว่าเป็น
เออ
charismatic leader
เอออืม
เป็นผู้นำที่แบบ มันมันมีมันมีออร่าของผู้นำอ่ะ
ครับ
ชาวคนคนเรียกคนเวเนซุเอลาเรียกฮูโกชาเวสนี่ไม่ได้เรียกท่านประธานาธิบดีนะ
ครับ
เรียก Comandante ท่านผู้บัญชาการ
อ๋อ
อ่า
ก็เหมือนเป็นท่านผู้นำเนี่ยนะ
เอออะไรแบบนี้เป็น
เออ
ฮูโกชาเวสยึดสัมปทานน้ำมัน
ใช่
แล้วมันก็ยืดยาวมาถึงตอนนี้มาดูโร
เออ เออ
ใช่ไหมแล้วมีข่าวว่า ในเวเนซุเอลาเนี่ยมันยังมีแหล่งแร่ rare earth เพิ่งค้นพบ แล้วก็ เวเนซุเอลาน้ำมัน reserve นี่มหาศาลเลยนะ
ที่หนึ่งของโลก
ที่หนึ่งของโลกอ่ะแล้วแล้วจะปล่อย
อยู่ข้างบ้านอีกต่างหากนะใกล้มาก
จะปล่อยไปได้ยังไงอ่ะ
ใช่จะทำยังไงให้มันได้มานะ
แล้วจีนตอนนี้มันมันไปสร้างท่าเรือที่เปรู
ใช่ใช่
แถมมันยังสร้างทางรถไฟ
เชื่อม
เชื่อมทวีปอเมริกาตัดผ่าอย่างนี้เลยอ่ะกำลังทำแล้วตอนเนี้ย
อ่า ไม่ เออ
โอ้โหแล้วน้ำมันเวเนซุเอลาจะ แล้วนี่มันหลังบ้านโอ้โหแบบยัง
สวนหลังบ้านอเมริกา
คิดคิดถึงเรื่องนี้เมื่อไหร่ก็ต้องนอนไม่หลับอ่ะเอางี้ดีกว่า
ทรัมป์คิดถูกคิดผิดหรือเปล่าจะมายึดเวเนซุเอลาเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ
มันถึงต้องจบยูเครนไงบอกพิกกี้ ลงได้แล้ว
พี่กี้ยังไม่จบเลยจะไปเอาเวเนซุเอลาอีกมันจะไปไหวเหรอ
ยุโรปมันไม่ยอมไง
เออนั่นไม่ยอมอีก
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะตบตบเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะ
เออ
อ่าไอ้ดอนบาสเอยเออลูฮานไอ้ไม่คุยแล้วนะ
อะไร ตอนนี้คุยเรื่องแค่ยุโรปยอมไม่ยอม
อ่า เออคุยกันแล้วยุโรปยอมไม่ยอม
ยุโรปก็ยังไม่ยอมนะอังกฤษกับเยอรมันก็ยังแบบ
มันมัน
ทู่ซีทู่ซีอยู่นะ
มันอยู่ที่ว่าผลประโยชน์มันต้องลงตัวไง
แต่ว่าฟังล่าสุดนี่เยอรมันเหมือนกับเยอรมันเยอรมันไม่ไหวแล้วเยอรมันจะไปแล้ว
ก็ก็ตอนนี้เขาบอกดับไฟคริสต์มาสแล้วเนี่ยคริสต์มาส <laughs> พลังงานไม่มี
เออใช่ใช่ใช่ บอกไม่พอกินไม่พออยู่แล้วงบประมาณเอาไปยูเครนหมดไงแล้วก็ราชราชการบอกไม่มีไม่มีเงินใช้แล้วไงขอดับไฟ
ขอดับไฟแล้ว
ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟขึ้นมายี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้อะไรพวกเนี้ยแล้วคนเยอรมันจะยอมได้ยังไง
แล้ว แล้วพี่ดูดิสินค้าเยอรมันทุกวันเนี่ย
ขายไม่ออก
โอ้โห ราคารถนี่เขาบอกว่าไอ้รถเบนซ์นี่มันทำรถไฟฟ้าเหมือนกันนะ
เออเออขายไม่ออก
เขาบอกว่าราคาลงไปล้านเลยอ่ะ
เออ
ใช่ป่ะจริงไหม
จริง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 ลดไปครึ่งหนึ่งลดไปครึ่งหนึ่ง
แล้วรถเออรถไฟฟ้า รถโอ้โหแบบกระจายอ่ะซึ่งเป็นไปได้ไงใช่ไหม
มันขายไม่ออก ก็มันสู้รถจีนได้มันขายไม่ออกก็เลยลดราคา
ก็ผมเพิ่งไปกับของสมาคมเซนเจิ้นกับคณะของผู้ว่าชัชชาติกลับมาจากเซนเจิ้นเนี่ยโอ้โหไปดูโรงงาน
ครับ ครับ
บี วาย ดี ลงไปโรงงานหัวเว่ย
ครับ
เมืองอัจฉริยะ
ครับ
รถยนต์ ลอยน้ำ มีเซ็นเซอร์
ครับ
ลงไว้นี่ปุ๊บเซ็นเซอร์เปลี่ยนเป็นโหมดวิ่งในน้ำได้แล้วก็แบบรถวิ่งสามล้อได้แบบเหมือนซีตองสมัยก่อนอ่ะวิ่งเจอหลุมเนี้ยโดดข้ามปุ๊บ
ครับ ครับ ยางวันฮะ อ่าใช่ใช่มันมันบบกันกระเทือนดี
เออแล้วก็มีรถแบบ มีเปิดราคาปุ๊บโดนบินขึ้นไปดูการจราจร
เออ เออเออใช่
ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรผมดูแล้วเฮ้ย ไหวแล้วว่าอย่างเงี้ยก็รถ
ใครไหวไม่ไหว
ทั้งญี่ปุ่นทั้งทั้งเยอรมันจะไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เหรอ โอ้มันก็สู้กันอยู่สู้กันอยู่
แล้วผมไปดูนะเดี๋ยวนี้มันสร้างรถโอ้โหมาสู้กับโรลส์รอยอ่ะไอเออ
อ่าใช่ใช่รถหงฉีอะเหรอ
โอ้โหเข้าไปนั่งเปิดปุ๊บมาข้างใน
หรูสุด
นอนไปมันเหมือนมีดาวกลางคืนดาวระยิบระยับ
ๆเออใช่ใช่ใช่ข่าว
เออปรับไฟปรับโอ้โหแล้วนั่งแบบ สุด
เอออันนี้เป็นรถหรูรถหรูอืม
แบบสุดจริงๆแต่ว่าราคานี่อันนี้คันนี้ห้าล้านใช่ไหม
ครับ
คุณซื้อโรลส์รอยสี่สิบล้านนะ
เออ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 
อ่า อ่าก็ลองดู
ราคามันจะต่างเยอะ
ถ้าเข้าเมืองไทยเนี่ยผมว่า เมืองไทยโรลส์รอยไม่ไม่ไม่มีนะเอาเอาแข่งกับเบนซ์แล้วกัน
เอาแข่งกับเบน
เออ
ก็ขายได้อยู่แล้ว
ก็ก็คิดดูว่าว่าเยอรมัน จะเป็นยังไงอะนอกจากขาดแคลนพลังงานสินค้าราคาขึ้นแล้วมันจะมีคู่แข่งจากจีนมาตีตลาดอีกใช่ไหม
อุตสาหกรรมนี้มันไม่ไปไม่รอด
เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็จะ
เพราะฉะนั้นก็ยูเครนก็อาจจะจบได้เนาะถ้าอย่างนั้น
<laughs> อ่า
ถ้าว่าเยอรมันไม่เอาแล้วเหลืออังกฤษเจ้าเดียวแล้วฝรั่งเศสไม่เอาแล้วฝรั่งเศสเลิกไปแล้ว
แต่ทางเวเนซุเอลาเนี่ย คือก็แน่ๆแหละว่าว่าว่าเอ่อมาดูโรเนี่ยแกก็แกก็
ลบไหมกัปตัน น่าจะลบไหม
เป็นทายาทของชาเวสนะ
ยอมไหม อืม
ชาเวสเนี่ยก็เป็นมะเร็งอย่างที่เราทราบ
ตายไปแล้ว
เออเป็นมะเร็งเพราะว่าอะไรก็มะเร็งธรรมชาติหรือมะเร็งคนทำอันนี้เราก็ไม่รู้
เอออันนี้ก็ไปสืบเอาแล้วกัน
อ่าก็เขาไปสืบเอาแต่ว่าเออ แกก็อยู่ข้างจีนรัสเซียแน่นอนอยู่แหละ
ครับ
แต่ทีนี้การที่อย่างเทียบกรณียูเครนยุโรปสนับสนุนยูเครนเนี่ยชายแดนติดกันง่ายๆหน่อย
ครับ
แต่จีนรัสเซียจะสนับสนุนเวเนซุเอลาเนี่ยมันก็ฝืดนิดนึง เพราะว่ามันไกล
ครับ
ไม่ใช่ไกลธรรมดาไกลระดับโคตรไกลแล้วมันอยู่หลังบ้านอเมริกาใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม อืม
คุณจะขนยุทธโปปกรณ์คุณต้อง
ก็ขนไปไม่ได้หรอกมันอเมริกาก็กั้นหมดแล้ว
ถูกไหม
blockade อยู่แล้ว
เออ
ยากชนะยาก
แต่ทีเนี้ยวิธีการจะยึดเนี่ยไม่ให้ยกทหารไปยึดต้องสร้างความชอบธรรมก่อน
ครับ
ใช่ไหม ก็หนังม้วนเดิม ผู้อำนวยการสร้างคนเดิมเปลี่ยนประเทศ
อืม
อ่าก็ไอหน่วยมันมีอเมริกามันมีหน่วยงานรับลมรัฐบาลเนี่ย
อืม
เขาชำนาญอยู่แล้วเปลี่ยนสคริปต์นิดหน่อยใช้โครงร่างเดิมอ่าอย่างสมัยซัดดัมซัดดัมมันเร็วใช่ไหม
อืม อาวุธร้ายแรง
อาวุธร้ายแรงใช่ไหม
เออใช่
ทีนี้
เดี๋ยวนี้อาวุธร้ายแรงไม่ได้แล้วมุกเก่าไม่ได้แล้วยาเสพติดแล้วตอนนี้
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่ยาเสพติดซัดดัมฮุสเซนนี่ เอามาดูโรนี่ค้ายา
เขาค้ายา
เออแต่จริงๆมัน น่าจะบอกว่าเป็นอะไรสแกมเมอร์นะน่า ทันสมัยหน่อยเออทันขายาเนี่ยมันแบบ
<laughs> ทันสมัยก่อน ล่าสมัย
เชยเชยไปนิดนึง
แล้วถ้าเป็นเมืองไทยก็คงสแกมเมอร์แหละ
อ่าใช่ ก็เมืองไทยก็เป็นแหล่งฟอกเงิน
เออ
เออไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะสำหรับทำเป็นสแกมเมอร์
มาดูโรล่าสุดเขาบอกว่าเขาเขาเจรจาหลายรอบแล้วเนี่ยว่าจะให้ย้ายออกย้ายออกลาออกอะไรพวกเนี้ย
มันมีมันมีผลเหมือนกันมันมีผลเหมือนกัน
เปลี่ยนผู้นำเหรอนะพูดง่าย
อ่าก็อาจจะเปลี่ยนแต่ว่ามันมีผลเหมือนกันถ้าสหรัฐอเมริกาบุกนะ ก็ก็
มันก็อาจจะสูญเสียนะ
มันก็ มันก็เสียหายนะ
สูญเสีย
มันก็เสียหายนะ
ทหารก็ต้องตายเยอะนะ
ฐานตายเยอะแล้วคุณเข้าไปเนี่ย ถามว่าคุณยึดได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าคนเวเนซุเอลาเนี่ยไม่สนับสนุนหุ่นเชิดที่สหรัฐขึ้นมานะ
คุมได้ยังไง
ประเดี๋ยวมันก็เหมือนไอ้ตาลีบันอย่างเงี้ย
มันก็แย่ เออมันก็ลบกันไปเรื่อย
เหมือนนี้มันคุมไม่ได้อ่ะ
ลบไปเรื่อยๆลบไปผมก็ไม่กล้าบุกนะ
คุมไม่ได้ไม่คุ้มแล้วแล้วอีกอย่างเนี่ยมันก็เสีย ภาพพจน์ในเวทีโลกเนี่ยมัน
อีกหน่อยก็ทำอะไรไม่มีใครเชื่อแล้ว
เออคนมันก็มองโอ้เอาอีกแล้วเหรอหนังม้วนเดิมเปลี่ยน
ล่าอาณานิคม
เออหนังหนังไอ
อิรักอะอิรักอะ
อิรัก อิรักภาคสี่มาอีกแล้ว
อัฟกานิสถานเออมาอีกแล้ว
อัฟกันภาคสามอิรักภาคสี่
เวียดนามก็ล่าถอยแล้วอิรักก็ล่าถอยแล้วเที่ยวนี้เวเนซุเอลาคุณเข้าไปคุณต้องถอยอยู่ดี
เออใช่ไหมเพราะว่าคนมันไม่ได้สนับสนุนน่ะมันเป็นมันมันไม่ใช่ว่าประชาชนเขา เรียกร้องจะให้เป็นรัฐบาลมันเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อคุณจะไปบุกเขา ใช่ป่ะแต่ว่าผมเชื่อว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยเขาเขาก็คงจะเขาขนอาวุธมากมายไปให้เวเนซุเอลาไม่ได้หรอกแต่เขาอาจจะ support อะไรแบบไฮเทคบางอย่าง ให้ช่วยอยู่ใช่ไหมก็อาจจะทำให้การบุกเนี่ยทำให้อเมริกาเกิดความเสียหายมาก อันนี้อเมริกาก็ต้องคิดหนัก
ผมว่าเขาคงคิดว่าถ้าบุกไปก็เสียหายเยอะ
แล้วอเมริกาตอนนี้ก็ไม่พร้อม ใช่ไหม
อืมเขาขู่อะผมว่าเขาขู่อะ
ทำสงคราม ขู่
ขู่อะ
ต่อรองว่า
ทำเก่งเรื่องขู่อยู่แล้วไม่เคยจริงหรอก
เอาเปลี่ยนประธานาธิบดีนะอ่าอันนี้ก็เอาต้องมาแบ่งกันหน่อยไม่แบ่งเลยไม่ได้
สัมปทานเอาเข้ามาให้หน่อย
อืมใช่ไหม
จบลงด้วยการต่อรอง
อืม
ตอนนี้บาดูโรก็ฉลาดพอที่จะต่อรองว่าเขาอาจจะลาออกนะ
อ่าก็คุยกันก็ก็มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมว่าอ่า
เอออาจจะลา อาจจะลา เลือกตั้งใหม่อะไรก็ว่ากันไป
ว่ากันไปใช่ป่ะ
เออ แต่ถ้าจะไปยึดประเทศเขานี่ผมว่า สิ้นคิดอ่ะ
มัน
ทำไม่ได้หรอก
ผมว่าอืมอเมริกาไม่พร้อม
อืม
ไม่พร้อม
ทหารหมื่นห้าพันคนอ่ะมันจะไปยึดอะไรได้แต่ว่าเขาอาจจะใช้วิธีถล่มเนาะ ถล่มถล่มถล่มให้จนยอมแพ้
และอย่างใน ดุลยภาพของโลกเนี่ย ในโลกนี้มันก็เปลี่ยนไปละมันไม่เหมือนสมัยก่อนอเมริกายืนหนึ่งทำอะไรนี่คนอื่น เงียบหมดรัสเซียก็ไม่กล้าพูดจีนก็ไม่กล้าพูดแต่สมัยนี้มันไม่ใช่แล้วไง
ตอนนี้เขาชัดเจนเลยจีนรัสเซีย
เออ
ช่วยเวเนซุเอลาเต็มที่บอกมาเลยจะให้ช่วยยังไงอ่า
อ่าใช่ใช่สมัยนี้มันไม่ใช่แล้วไง
เออ เออใช่ใช่
ผมคิดคิดว่าสงครามเวเนซุเอลามันก็คงยังไม่เกิดเป็นการต่อรองกันมากกว่า
อ่าอ่า
เนาะว่าเออเวเนถ้ามาดูมาดูโรลาออกแล้วก็จะอเมริกาจะได้อะไรบ้าง
เออ เออเออสัมปทาน
อะไรคงจะเป็นลักษณะนี้
สองสามอย่างเอามาสิแล้วก็แลกเปลี่ยนกันสิ
เออไปบุกก็ไม่คุ้มหรอก
เออแลกกันอย่างนี้แล้วก็สงบกันไปถอยทัพเออเขายอมละเออยาเสพติดยอมให้ให้ไปตรวจสอบจุดค้ายาเสพติดอะไรพวกนี้จับพ่อค้ายาอ่าอะไรพวกนี้
ถูกไหม เพราะอย่าลืมนะสไตล์ทรัมป์เนี่ยพูดเยอะต่อยน้อยไม่ใช่พูดน้อยต่อยหนักนะ
<laughs> ตรงข้ามเลย
ทรัมป์นี่พูดเยอะต่อยน้อย
ตรงข้ามเลย
ใช่ไหม
พูดเยอะๆแต่ว่าทำจริงน้อยนิดเดียว
จีนโดนร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาไปเลยเดี๋ยวเนี่ยถ้าไม่ยอมภายในสองวันนะ <laughs> อะไรอย่างนี้
แล้วก็เลื่อน
แล้วก็
<laughs> เนี่ยเที่ยวนี้ก็อย่างนี้นะเจ็ดวันนะตอบได้เจ็ดวันแล้วก็เดี๋ยวก็เลื่อน
อ่า อ่าพูดเยอะต่อยน้อย
เขา เขาบอกมาดูโรเนี่ยให้ออกจากประเทศทันทีในเจ็ดวันนะเดี๋ยวก็ลองดูฮะว่ามาดูโรจะออกจากประเทศเวเนซุเอลาในเจ็ดวันหรือเปล่า
อ้าวก็ก็เจ็ดวันนะก็ก็พูดถูกแล้วอ่ะไม่วันจันทร์ก็วันอังคารไม่อังคารก็พุธไม่พุธก็พฤหัส
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนออกไป
ใช่ป่ะ มันมันก็ต้องออกสักวันหนึ่งอ่ะจันทร์ถึงอาทิตย์ ก็เจ็ดวันถูกไหม
ครับอยากให้กัปตัน จบท้ายคลิปนี้ด้วยเรื่องญี่ปุ่นนิดหนึ่งฮะ ในความคิดเห็นของกัปตันเนี่ยซานาเอะทากาอิจิเนี่ยเขาเขามีแผนอะไรกันแน่ที่เขาจะต้องการก่อกวนคุกคาม
อ่ะ ไม่
ไต้หวันจีนเนี่ย
หนึ่งการที่เป็นแกเป็นฝ่ายอนุรักษ์
ครับ
คนที่เลือกแกก็ต้องคนอนุรักษ์
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็มันก็ต้องรู้อยู่ว่าพออนุรักษ์ขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยมันก็ต้องเขาต้องการคาดหวัง
ครับ
มันก็ต้องแสดงพลังนิดน
อ๋อก็คือเป็นฉากทัศน์ที่เขาต้องอยากเห็น
ึง อ่านิดนึงเสร็จแล้วก็
งงบเรียบ
ส่งทูตไปเจรจา
ๆคะแนนเสียงมาละเออ
อ่านะเดี๋ยวอ่าแบบนี้แต่ว่าถ้ามองใน picture ที่มันใหญ่กว่านั้นก็คือว่า
ครับ
พี่จะเห็นว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มมองว่าสหรัฐอเมริกาพึ่งพาไม่ได้อะ
อืมจริงจริง
จะค่อยๆถอยห่างจากสหรัฐอเมริกาโดยแต่ว่าการถอยห่างจากสหรัฐอเมริกา
จริง
มันก็ต้องญี่ปุ่นก็ต้องพึ่งพาตัวเองได้
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับไม่รุกรานใครฉบับสันติภาพ
อืม มาตราเก้า
อ่ามาตราเก้าทีนี้อันนี้ก็เป็น
อืม
step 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 step
อืม จำเป็นต้องมีการป้องกันตัวเองให้สำเร็จเออ
อ่าในภาพที่ใหญ่กว่านั้นเราจะเห็นว่าอันนี้เป็นลักษณะของการก้าวเดินเพื่อจะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญของญี่ปุ่น
อืม อืมอืม
ตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าอ่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญก็คืออะไรญี่ปุ่นตีความใหม่ในเรื่องของการป้องกันตัวเอง
อ่ากฎหมายใหม่ที่ออกมาเออ
อ่าก็คือสมัยก่อนเนี่ยข้าศึกบุกเข้ามาโจมตีญี่ปุ่นญี่ปุ่นถึงจะป้องกันตัวเองแต่พอสองพันสิบห้ามีการตีความใหม่ว่า
สู้ อ่า ครับ
ถ้าพันธมิตรรอบข้างของญี่ปุ่นโดนโจมตี
อืม
แล้วการโจมตีนั้นทำให้ญี่ปุ่นตกอยู่ในอันตราย
อืมอืม
ก็สามารถตีความว่าป้องกันตัวเองได้
อืม อืมอืม
คือไม่จำเป็นต้องตีโจมตีญี่ปุ่นโดยตรง
ไม่จำเป็นต้องมาตีญี่ปุ่นหรอกตีข้างๆเนี่ยแต่ว่ามันทำให้ญี่ปุ่นเดือดร้อนอ่า
อ่า อ่าแต่อันนี้มันมันแล้วแต่จะตีความ
<laughs> กว้างกว้าง
ใช่ไหม เออคุณบอกว่าโอ้จีนบุกไต้หวันแล้วต้องบุกญี่ปุ่นต่อร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเอาถ้าถ้าอย่างนี้ก็ก็ก็เอาส่งทหารไปช่วยไต้หวันรบได้ถูกไหม
อ่าเขาเรียกว่า
แต่ผมถามว่า
อืม
ญี่ปุ่นจะรบกับจีนเพราะไต้หวันเหรอ
อ๋อไม่มีทางหรอกไม่คุ้ม
อ่าอเมริกาล่ะอเมริกาจะรบกับจีนเพราะเพื่อช่วยไต้หวันป่ะ
ก็นั่นคือโจทย์ที่ยังสงสัยอยู่นะ
มันมันตอบได้อยู่แล้ว
เหรอผมยังสงสัยว่าเขาจะลบเปล่า
ตัวตัวตัวนายกญี่ปุ่นเองก็ตอบได้
เอาเหรอ
ว่าไม่ <laughs> ไม่เอาพี่พี่คิดว่าจีนจีนยึดไต้หวันเสร็จแล้วจีนก็จะจะมารบจะมาบุกญี่ปุ่นต่อป่ะ
เออ เอาไม่ไม่บุกไม่บุก
ถูกป่ะ
ไม่บุก
ทุกคนก็รู้
ไม่มีทางบุกญี่ปุ่นนะเพราะว่าบุกญี่ปุ่นไม่คุ้มหรอก
แต่ว่าอันเนี้ยมันอย่างที่บอกไงแกแกเพิ่งขึ้นมาแกก็ต้องเอาคะแนนเสียงนิดนึง
แผน แผน จีนก็รู้นะว่า
อ่า
เออเขาเป็นแผนแผนว่าจีนก็ต้องทำ
เสร็จเสร็จในระยะยาวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการขยับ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 ทีละก้าวเพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญ
อืม อ่า
ให้ญี่ปุ่นมีกองทัพไม่ใช่กองกำลังป้องกันตัวเองนี่แหละก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็มีอยู่แค่นี้
เออ ข้อแก้มาตราเก้าเสร็จแล้วก็จบละ
อ่า
อืม
เห็นไหมพอนายกซาเนเอะใช่ไหมทากาอิชิพูดเสร็จปุ๊บก็รีบส่งผู้แทนพิเศษ
เรื่องอื่นก็ไม่เอา เออไปคุยเลย
ไปคุยเลยบอกเอาแค่นี้นะอันนี้ขอเออ
มีภาพออกมา มีภาพออกมาชัดเจนเลยว่าโอ้โห เอาจีนว่าไงก็ว่างั้นนะ
ขอแค่นี้
เออ
อ่าจบละ
เออ
ดีกันเราดีกันนะอะไร
พูดกันรู้เรื่องนะผมว่าเขาไปซิกส่งซิกแนวไงว่าเฮ้ยไม่เอาจริงหรอกแค่พูดให้มันดูดีหน่อย
ก็ ขอคะแนนสองเสียงนิดหน่อยก็ก็การเมืองระหว่างประเทศเขาก็เล่นกันอย่างนี้แหละถ้าเราจับทางได้อ๋อ
เออ เอ่อเอ่อจีนก็ต้องทำให้โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องลดรักชาติต้องคุย
อ่าอ่า
คะแนนเสียงเหมือนกัน
เออใช่ไง
อืม อืม
ใช่
ได้ผลได้ผลผมรู้สึกว่าได้ผล กฎหมายตัวเนี้ยสองศูนย์หนึ่งห้าเนี่ยอันเซนโฮเซเนี่ย อาเบะนะอาเบะเป็นคนตั้งขึ้นมาแล้วอาเบะก็เป็นลูกพี่ของซานาเอะเนาะซานาเอะต้องสานต่อเนาะเจตนารมณ์
เขาอย่างนี้อยู่แล้วก็เหมือนเหมือนไต้หวันนะไต้หวันเขาจะจะเดินก้าวเล็กๆทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวใช่ป่ะเพื่อวันหนึ่งเนี่ยเขาหวังว่าเขาจะสามารถเออ
ครับ ก็ต้อง step by step นะเอ่อไม่ใช่ว่าจะปุ๊บปั๊บได้แต่ผมว่าจีนก็
เป็นอิสรภาพจากจีน
step เขาก็ค่อนข้างก้าวร้าวกว่าแต่ก่อนนะ
ก้าวแล้ว
ก้าวร้าวกว่าแต่ก่อนคือลุยเลยโหลุยเร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนู่นนี่นั่นห้าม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 เต็มไปหมด
เขามีเขามีคำพูดอยู่คำหนึ่งในในการเมืองไต้หวันเนี่ยพวกพรรคเอพรรคกรีนเนี่ยเขาพูดบอกว่าสร้างเฉียนเหลียงเสี่ยวปู้ทุยโฮอีต้าปู้
ครับ เออใช่ใช่
คือบุกสองเก้าถอยหนึ่งเก้าบุกสองเก้าถอยหนึ่งเก้าวันหนึ่งมันจะไปถึงจุดหมาย
ใช่ใช่ใช่ไต้หวันพูด อ่าอ่าอ่าไอ้คำพูดนี้ได้ยินเออ
เออมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
เขาก็บอกว่าอย่าเอาแรงแรงนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปคล้ายๆอย่างนั้นแหละแต่ว่า
เออ เออ
ไอ้ไอ้ไต้หวันเองก็คงจะรู้ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้หรอก
เหมือนกันเหมือนไต้หวันผู้นำไต้หวันก็เหมือนซาเอะนี่แหละก็คือพอขึ้นมาปุ๊บแบบ
ที่แยก ก็คงรู้อยู่อะรู้อยู่อะ เออต้องต้องแสดงแสดงอ่าแสดง
กลางเลยนะเสร็จแล้วก็เงียบใช่ป่ะ
อืมแต่
อันนี้อันนี้มันเป็น
แต่ความเป็นจริงนะกัปตันในความเห็นผมนะผมว่าไต้หวันรอจังหวะถ้าแผ่นดินใหญ่ล้มเมื่อไหร่นะไต้หวันก็มีโอกาสนะใช่ไหม
เราไม่รู้ไงอันนี้ในอนาคตถูกป่ะ
เออเขาก็มีโอกาสนะเขาคิดอย่างนี้ไงไต้หวันว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งแต่จีนแผ่นดินใหญ่อาจจะแตกก็ได้
ซื้อเวลาไปก่อน
ซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆไม่มีใครรู้ถ้าว่าสีจิ้นผิงเกิดแป๊กขึ้นมาหัวใจวายตายตอนนี้ขึ้นมาแล้วผู้นำคนใหม่มาเอ้ยเราแยกประเทศอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้
ในอนาคตไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกิดในอีกห้าปีไต้หวันเกิดจลาจลเอ้ยไม่ใช่เอ่อแผ่นดินใหญ่เกิดจลาจลแล้วก็
เออ จีน เออ
ก็อาจไต้หวันอาจจะเป็น
เอออิสระ
อิสรภาพขึ้นมาก็ได้ใช่ป่ะ
เออ เออ
ขอตอนนี้ขอให้ซื้อเวลาไปก่อน
ซินเกียงทิเบตขอแยกตัวเอา วันนี้เราพูดพูดให้ฟังเลยนะว่าในโลกเป็นไปได้หมดนะ
เป็นไม่ได้
เออไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยจีนไม่มีเราเราก็ต้องมองฉากทัศน์นะว่า ไม่แน่ครับมันไม่แน่ครับเพราะว่าสีจิ้นผิงก็ไม่ใช่อยู่ค้ำฟ้าครับถ้าสีจิ้นผิงปะถ้าสีจิ้นผิงมีข้ออีกอย่างที่ผมสงสัยมากเลยเขาไม่มีทายาทเนี่ยทำให้ความมั่นคงมันก็สูญเสียนะ
อืม
ถ้าเขาเป็นจักรพรรดิเนี่ยอ่ะจักรพรรดิบอกว่าจะอยู่ไปอายุร้อยสี่สิบปีจะเป็นจักรพรรดิอยู่ไปเรื่อยๆก็น่ากลัว
ครับ
ประเทศจีนก็มีความมั่นคงกัปตันเดี๋ยวเราสรุปคลิปตรงนี้นิดหนึ่งว่าถ้าได้อย่างนี้เนี่ยในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยทรัมป์จะจบสงครามยูเครนได้ไหมคำถามที่หนึ่งสองเวเนซุเอลาเนี่ยจะออกหาทางออกยังไง
สงครามยูเครนนี่มันก็ใกล้จบแล้วล่ะใกล้จบแล้วมันมันงวดเข้ามางวดเข้ามาตอนนี้พี่กี้ก็ยอมแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าเออแต่ก็
จะจบ ในเมื่อ ยุโรปถอยเท่านั้นเองใช่ไหม
ถูกก็ก็ตอนนี้เงื่อนไขหลักๆเงื่อนไขเดียวก็คือว่ายูเครนไม่เข้านาโต้
อืม ครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
อ่าแต่ไอ้เรื่องที่ว่า แล้วก็จะรับประกันยังไงความปลอดภัยของยูเครน
ครับ
ใช่ไหม
อ่า
ก็รัสเซียเขาบอกว่าขอให้มีประเทศที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
โอเคโอเค
ไม่ใช่ว่าโอ้โหนาโต้จะมาจัดกันเองมารับความประกันปลอดภัยยูเครนอย่างนี้ไม่ได้เออ
มันยี่สิบหกประเทศเลยนะเออเยอะไป
มันก็ต้องเอาคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องอย่างเช่นจีนหรือยู
เอาอาจจะมีจีนเออ
เอ็น อะไรเข้ามาร่วมดูแลด้วยอ่ะอย่างนี้รัสเซียโอเค
เออใช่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 อย่างนี้เอออย่างนี้คนกลางแท้จริง
อ่าแต่ถ้าไม่มีคนกลางเลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้รัสเซียก็ไม่ยอม
เออ โอเค อันนี้ถูกต้องพูดถูกต้อง
ก็แค่นี้เองแค่นี้เอง
อืม
อ่าอ้าวแล้วยูเครนไม่เข้านาโต้นะ
ครับ
เสร็จปุ๊บ ไอการรับรองความปลอดภัยของยูเครนเนี่ยขอในมุมของรัสเซียนะ
ครับ
ขอให้มีประเทศที่สาม
ครับ
อ่าเข้ามาเข้ามาดูแลบริหารจัดการร่วมอย่างเช่นจีน
ครับ
ซึ่งจีนเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหมาะเพราะว่าใช่ไหม
ครับเขาก็ได้ประโยชน์นะจีนนะ
อ่าอ่าแบบนี้ ไม่ใช่ว่านาโต้จะมาว่ากันฝ่ายเดียวอย่างนี้ไม่ถูก
<laughs> ถูกถูกถูก
ถูกไหม
เอาเอาพวกข้าบ้าง
หรือหรือเอาหรือเอา ยู เอ็น ก็ได้เอาเอาทหาร
เออยู เอ็นก็ดียู
ยูเอ็นมาอ่าอย่างนี้อย่างนี้ก็ก็มันมีอยู่แล้วอยู่กองกำลัง
เอ็น ก็ดี แฟร์ แฟร์
ยู เอ็น กองกำลังสันติภาพทำไมไม่ใช้
เออ เออจริงด้วยทำไมไม่ใช่แฟร์แฟร์
พี่พี่ต้องไปถามเออร์ซูล่าดอวอนเดอร์เลเยนว่าทำไมไม่เอา
เออเออตัวหน้าตัวแสบหญิงแสบ
ใช่ไหม
ไม่ไม่จบเพราะเขาแหละ
เออบอกทำไมไม่เอาก็มันก็มีกองกำลังสันติภาพก็ทุกครั้งแต่ละประเทศที่มันมีข้อขัดแย้งมันก็ใช้กองกำลัง
ยู เอ็น
ยู เอ็น ทั้งนั้นนะรักษาสันติภาพหมวกฟ้า
เออ เออเออเออ
จีนเขาก็มีกองกำลัง ยู เอ็น ทำไมไม่ใช้
เออ เออเออจริงครับจริง
ใช่ไหม ก็อย่างเงี้ยจะจะหาว่าผมใส่ร้ายยุโรปหาว่ายุโรปไม่ยอมให้จบไหมมันมันก็ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละ
เวเนซุเอลาจะจบยังไงครับ
ก็จบด้วยการต่อรองผมคิดว่าอเมริกาไม่บุกอเมริกาก็ไม่พร้อมแล้วมันก็เสียหาย
โอเค ครับ ครับ
แล้วจีนกับรัสเซียเนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้องให้อาวุธลับอะไรบางอย่าง
อ่าข้อต่อรองใหญ่ๆเช่นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอะไรมาเนี่ย
ไอ้เวเนซุเอลาคืออ่า เรียกว่าคือถ้าถ้าบุกมาก็สามารถสร้างความเสียหาย
เขาอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้
เออแล้วพี่อย่าลืมนะตอนเนี้ย
เออ
ดาวธงดาวเทียมทั้งรัสเซียทั้งจีนมันบินว่อนเต็มฟ้าไปหมดอ่ะ
เออ เออเขารู้อยู่แล้วนะ
เขา ใช่ไหมแบบจะจะมาเหมือนสมัยสงครามอ่าวที่ซาดัมฮุสเซนมองอะไรไม่เห็นไอ้นี่
เออ
ส่งดาวส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดอย่างเดียวมันไม่ใช่แล้วนะ
ครับครับ
สมัยนี้มันมันคุณเห็นผมผมก็เห็นคุณเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ใช่เท่าเทียมเรื่องความรู้ความข่าวสารข้อมูล
เออก็คงจะเจรจากัน
ได้
คือมาดูโรอาจจะลงแล้วก็ใครขึ้นมาแล้วก็ปณิประนอมใช่ไหม
อืม
มีแบ่งผลประโยชน์ให้อเมริกาบ้าง
อืม
อย่าอย่าให้เสีย
อืม
เอ่อแหมศักดิ์ศรีนะมหาอำนาจอันดับหนึ่งใช่ไหม
ครับ ครับ
มันก็ต้องแบบดูแล้วแบบเออยอมเขาหน่อย
อืม
อ่าก็ต้องผลประโยชน์อเมริกาก็ต้องได้ด้วยไม่ใช่ว่าจะไปให้จีนรัสเซียอย่างเดียว
ใช่ครับแบ่งแบ่งเค้กกันให้จบตอนนี้รัสเซียจีนได้เค้กไปเยอะไปละเออรัสสหรัฐมาขอแบ่งบ้าง
แบ่งกัน อืม
อันนี้อะไรครับ
น้ำมันนวดเมซินโยพระเกจิอาจารย์ใช้นะหลวงปู่ใหม่ท่านใช้แล้วดีมากท่านก็เอาไปเผยแพร่ในหมู่พระอาจารย์พระเถระทั้งหลายเนี่ยสองร้อยห้าสิบเก้าบาทตอนนี้โปรโมชั่นนะฮะซื้อสองแถมหนึ่งนะครับ
นะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อครับ เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะสำหรับ ดีบีซัวเถานะครับเราก็จะมีช่องทางออนไลน์ในการสั่งซื้อแล้วสั่งซื้อมาได้ครับ
ครับ ครับ อืม
อันนี้กัปตันรับประกันว่าสินค้าคุณภาพดี
ครับผม
ขอบคุณครับกัปตันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร